นะคะเครื่องปลูกผักอัตโนมัติตรงนี้นะคะเขาสามารถปลูกผักได้ในทุกๆวันนะคะแล้วเราไม่จำเป็นที่จะมาต้องมารดน้ำนะคะนะเราไม่ต้องกังวลว่าวันนี้จะมีแดดให้ผักเราไหมนะตัวนี้เป็นเครื่องปลูกผักที่มีนะตัวนี้เป็นเครื่องปลูกผักที่มีแสงไฟปลูกผักอัตโนมัตินะคะตัวนี้เป็น butterhead อ่า green oak red oak ผักชีนะขึ้นช่ายต้นหอมสามารถปลูกได้หมด อยากปลูกผักอะไรสามารถปลูกได้นะแล้วเราไม่ต้องใช้ดินเลยนะไม่ต้องใช้แสงแดดด้วยนะคะถ้าเกิดว่าเป็น butterhead ตัวนี้สามารถปลูกได้ทีละแปดต้นนะสามารถปลูกได้ทีละแปดต้น แล้วก็อันเนี้ยต้องบอกว่าเป็นเครื่องปลูกผักที่ผลิตนะคะโดยคนไทยและจัดจำหน่ายนะคะบริษัทอยู่ในประเทศไทยนะลูกค้าเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่บอกว่าอยากอุดหนุนคนไทยและอันนี้เป็นความภาคภูมิใจมากๆเพราะว่าปกติเวลาเทคโนโลยีอะไรพวกนี้เวลานำเข้าจะมาจากจีนใช่ไหมคะแต่นี้คนไทยผลิตจำหน่ายในไทยนะบริษัท Civic Agrotech ค่ะอยู่เจริญกรุงเจ็ดสิบแปดนะคะซึ่งบริษัทของเราก็มีจำหน่ายผักไฮโดรโปนิกด้วยนะมีจำหน่ายตัวผักด้วยเพราะว่าเรามีเครื่องปลูกผักโดยไร้ดินนะและปลูกง่ายมากๆใครไม่มีเวลาที่จะนะอยู่บ้านดูแลผักเราสามารถสั่งงานผ่านมือถือได้ค่ะเราจะมีแอปพลิเคชันโหลดมาเลย Cat Smart Grow นะชื่อแอปพลิเคชัน Cat Smart Grow นะแอปนี้เราจะควบคุมสั่งงานเจ้าเครื่องนะคะตัวปลูกผักอัตโนมัติตัวนี้นะคะหรือ Smart Counter นั่นเองเขาสามารถควบคุมตัวแสงนะและมีค่าการแจ้งเตือนต่างๆผ่านแอปพลิเคชันมือถือเลยนะสะดวกมากๆนะใครไม่อยู่บ้านก็สามารถปลูกผักได้นะคะเครื่องนี้สามารถปลูกได้แทบทุกผักเลยนะผักหรือว่าเมื่อกี้เป็นหญ้าแมวหรือไม้ดอกไม้ประดับนะที่มีขนาดไม่เกินประมาณไม่เกินยี่สิบเซนสามารถปรับขึ้นได้นะความความสูงในประมาณยี่สิบเซนได้เลยสามารถปรับได้นะคะอันนี้ใครที่ชอบทานผักอยู่แล้วนะคะทานสลัดอยู่แล้วสาย healthy หรือจะเป็น prop ในการตกแต่งบ้านตกแต่งคอนโดนะสวยงามอุ๊ยเพื่อนก็มางงนี่เครื่องอะไรอะแกนะทำไมมีผักอยู่ในนี้ด้วยนะอันนี้คือเครื่องปลูกผักอัตโนมัตินะสวัสดีค่ะนะอ่าคุณอ่าคุณอะไรนะคุณปุ๋ยเหรออยากดูนะตัวปลูกทานตะวันค่ะได้เลยจ้ะนะตัวปลูกทานตะวันนะคะตัวนี้นะสามารถปลูกได้โดยที่ไม่ต้องใช้ดินนะเขาเรียกได้ว่านะคะอ่าเป็นนะคะก้อนอ่าใยหินนะล็อกวูนะคะเป็นก้อนใยหินที่สามารถจะปลูกได้โดยที่ไม่ใช้ดินเขาสามารถอุ้มน้ำนะคะสามารถทำให้รากของเขาเนี่ยนะชอนชัยแล้วก็เก็บค่าธาตุอาหารแล้วก็ดูดน้ำเข้าสู่ลำต้นได้ดีมากๆนะคะก็จะมีไซส์ตั้งแต่เอ่ออันเล็กเลยนะคะ สี่เซนสี่คูณสี่เซนนะสามารถเพาะต้นกล้าได้นะเพาะต้นกล้าได้แบบนี้นะเพาะต้นกล้าได้พอต้นกล้านะคะอนุบาลเสร็จแล้วโตแล้วเราก็เริ่มขยายเป็นสี่นิ้วนะคะมีสี่นิ้วเดี๋ยวนะพี่มี่เอาสี่นิ้วให้ดู นะอ่ะ นี่เป็นก้อนใยหินนะคะปลูกผักปลูกต้นไม้เพาะชำต่างๆตัดต่อเขาเรียกว่าอ่าแยกนะคะตอนกิ่งอะไรเงี้ยได้เลยอันนี้เป็นก้อนสี่นิ้วนะคะสี่คูณสี่แล้วก็ก้อนกลางเนี่ยจะเป็นหกนิ้วนะคะ ก้อนกลางจะเป็นหกนิ้วแล้วก็เป็นตัวนี้ที่วางอยู่ไซส์นี้ก็คือไซส์ที่พี่ถือแล้วก็แปดนิ้วอันนี้เทียบไซส์ให้ดูนะจะมีไซส์ตามนี้ในกรณีที่ต้นไม้ของเราใหญ่นะไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวหรือไม้ประดับไม้ตกแต่งไม้กินใบเราสามารถปลูกได้หมดเลยนะตัวนี้เป็นก้อนใยหินนะคะที่เป็นใยที่สามารถอุ้มน้ำได้นะคะแล้วเป็นเทคโนโลยีพิเศษนะคะกับการคิดค้นของบริษัท ซี วี Agrotech ของเราด้วยนะตัวนี้ก้อนใหญ่ปุ๊บสมมติต้นเขาใหญ่ละอ่ะอารมณ์เหมือนเราขยายกระถางไปเรื่อยๆขยายกระถางไปเรื่อยๆหกนิ้วเริ่มใหญ่แล้วเป็นแปดนิ้วละนะพอแปดนิ้วปุ๊บนะคะลูกค้าแปดนิ้วปุ๊บเรารู้สึกว่ารากเริ่มเต็มก้อนนี้ละนะเราสามารถขยายได้อีกนะคะพี่มี่มีตัวขยายราก อันนี้นะคะจะเป็นตัวขยายรากก็จะนะอ่า สลับนะคะสลับเนี่ยเป็นขยายรากหมายความว่าแกะออกมาจะเป็นสีเขียวๆนะเหมือนก้อนใยหินปลูกผักปลูกต้นไม้ตัวนี้แต่ว่าจะเป็นแนวยาวนะแนวยาวเป็นการขยายรากเราก็นำนะก้อนใยหินเดิมที่เราปลูกต้นอยู่แล้วนำเข้ามา ขยายรากนะขยายเราอยู่ในนี้ปุ๊บอ่ะอาจจะเล็กไปเราขยายให้รากชอนไชเพื่อการเจริญเติบโตของต้นไม้ที่เราปลูกนะคะลูกค้าจะปลูกต้นทานตะวันก็สามารถปลูกได้นะปลูกอะไรปลูกได้หมดเลยนะคะโดยที่เราไม่ต้องใช้ดินใช้น้ำแล้วก็ใช้ปุ๋ยน้ำหรือว่าปุ๋ย เอ บี ก็ได้ค่ะนะปุ๋ยน้ำหรือว่าปุ๋ย เอ บี ก็ได้อันนี้จะสะดวกมากๆนะคะอันนี้ทีมงานจะปักตะกร้าเรียบร้อยวันนี้พี่มี่แนะนำว่าใครที่กดติดตามนะคะจะได้รับส่วนลดนะคะของร้านค้าเลย หนึ่งพัน ลดสูงสุดหนึ่งร้อยบาทแล้วก็ใส่โค้ด Shopee นะคะสำหรับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลดสูงสุดหนึ่งร้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดสูงสุดหนึ่งร้อยแล้วก็เมื่อกี้พี่มี่มี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดสูงสุด สามพัน บาทสามารถใช้งานได้ด้วยค่ะ อันนี้บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็น Smart Counter เครื่องปลูกผักอัตโนมัตินะคะก็จะมีแถมชุดปุ๋ย เอ บี ทั้งหมดสองรอบปลูกสองรอบปลูกแล้วก็มีเมล็ดพันธุ์ผักนะคะแถมไปด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเอ่อ Green Oak นะคะ Red Oak นะคะที่เราแถมไปมี Green Oak Red Oak นะคะ Green Cross Butterhead อย่างละสิบหกเม็ดค่ะแล้วก็ยังมีฟองน้ำเพาะเมล็ดให้ในชุดนะคะแบบนี้นะกล่องเพาะเมล็ดค่ะทั้งเซ็ตเลยใครอยากได้ชุดปลูกต้นไม้ Smart Counter ตัวนี้ก็สามารถเลือกซื้อได้นะคะแล้วก็ใครอยากได้นะคะตัวนะคะ rock wool ตัวนี้ค่ะหรือว่าเรียกง่ายๆว่าเป็นก้อนใยหินในการ แยกรากเขาเรียกว่าให้รากงอกนะรากงอกเจริญเติบโตได้เต็มที่เราสามารถปลูกในก้อนนี้ได้เลยจริงไหมทีมงานไม่ต้องเอาลงดินเลยนะไม่ต้องเอาลงดินเลยสามารถปลูกได้เลยสำหรับก้อนนี้ราคาเริ่มต้นที่ หกสิบแปดบาทสำหรับไซส์สี่นิ้ว นะสี่นิ้วต้นนี้ นะสี่นิ้วต้นนี้หกสิบแปดบาท นะเดี๋ยวอันนี้อยู่ในน้ำ นะอันนี้อยู่ในน้ำหกสิบแปดบาทก้อนนี้นะก้อนล่างนี่นะคะหกสิบแปดบาทสี่คูณสี่อ่าแล้วก็ ไซส์กลางเท่าไหร่นะแอดลองกดดูในตะกร้าให้หน่อยว่าราคาเป็นเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ไซส์หกใช่ไหม
อ่าหกนิ้วค่ะ ลองกดซื้อแล้วราคาจะขึ้นเลย
หกนิ้วหกสิบแปดบาทค่ะ
อ่าหกสิบแปดบาทเองนะคะแล้วก็ไซส์แปดนิ้วค่ะราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเท่าไหร่คะ
หนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาท
หนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทค่ะลูกค้านะคะอ่าสามารถกดได้เลยนะคะสวัสดีทุกคนนะคะสอบถามได้เลยนะคะยินดีต้อนรับแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะกดสินค้าใส่ตะกร้าได้เลยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่มี่อยากจะแนะนำนะเป็นฟองน้ำ นะอันนี้ฟองน้ำหลุมนะฟองน้ำหลุมของเราเนี่ยจะไม่เหมือนงานจีนนะของเราเนี่ยจะเป็น การผลิตที่ออกแบบมาเพื่อที่จะให้รากของเขาเนี่ยงอกออกจากเมล็ดอย่างง่ายนะสำหรับตัวนี้นะจะเป็นฟองน้ำหลุมเพาะเมล็ดค่ะจำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบสี่หลุมหรือหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เมล็ดค่ะนะตัวนี้เขาจะเป็นหลุมๆแบบนี้เหมือนอันเนี้ยค่ะ เหมือนอันเนี้ย อ่ะเหมือนอันนี้เลยอ่ะก็จะเป็นอันใหญ่ นะเป็นอันใหญ่อันนี้พี่มี่ใส่น้ำไปแล้ว ใส่น้ำไปแล้วนะคะแล้วก็หยอดเมล็ดลงไปเรียบร้อยนะคะเขาก็จะเป็นการเพาะให้เขางอกรากนะคะประมาณเจ็ดวันรากเขางอกออกมาจะงอกง่ายแล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์มากๆนะคะเพราะว่าเมล็ดของเขาจะไม่โดนหนีบรากเลยเอ่อฟองน้ำแบบเดิมๆแต่เขาจะต้องเอ่อหนีบลงไปในฟองน้ำ